สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเวนดี้จะมา Unboxing Stabilizer นะคะ ก็คือเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะคะ ก็คือว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเรา Unboxing Stabilizer ไปแล้วแต่ขนาดของเขาเนี่ยเล็กนะคะ ก็คือ ห้าร้อย วัตต์ ส่วนวันนี้ที่เราจะมา Unboxing ขนาดของเขาเนี่ย หนึ่งพัน วัตต์ ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ อ่ะ อยู่นี่นั่นเอง <laughs> นะคะ อ่า สาเหตุที่สั่งมาเพิ่มนั้นหรอ เป็นเพราะว่า Stabilizer นะคะ ยี่ห้อ ดี เค เนี่ยใช้ดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยลองสั่งตัวใหญ่เพิ่มขึ้นมา โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามา Unboxing Stabilizer หนึ่งพัน วัตต์พร้อมกันนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูซิว่า หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยกับ ห้าร้อย วัตต์เนี่ยขนาดไซส์ของเขาเนี่ยต่างกันเยอะไหม เดี๋ยวจะลองเอามาเทียบคู่ แทนแทน นี่นะคะ โอ้ ใหญ่ขึ้น อ่า ใหญ่อยู่ หนักเหมือนกันค่ะทุกคนนะ แล้วก็ส่วนภายนอกของเขาใช่ไหมคะ ก็ ดูเรียบ เรียบง่ายดีนะคะ สีดำ นะ ส่วนตัว Stabilizer ตัวเก่าของเราเนี่ย ที่เราเพิ่ง Unboxing ไปใช่ไหมคะ เนี่ยก็คือตัวนี้ ตัวนี้ห้าร้อยวัตต์ นะคะ อันนี้ หนึ่งพัน วัตต์ ดูไซส์สิ <laughs> ต่างกันเยอะมากเลยนะ คือตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใช้แบบที่บ้านค่ะ แบบว่าไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนนะ ส่วนตัวนี้ก็ เอาไว้พกพานั่นเอง โอเคค่ะ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ก็ซื้อมาใช้งานเหมือนกัน ปลั๊กเสริมนั่นเองนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกสองปลั๊ก แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้เราด้วย เห็นไหม อืม ก็จะเป็นแบบเหมือนในรูป นะ เดี๋ยวลองมาแกะตัวนี้ดูนะคะ อ่า โอเค ส่วนด้านหลังก็ เป็นปลั๊กเสียบเข้าไปเลยนะคะ อืม แล้วก็ข้างบนนี้นะ เราก็ สามารถวางโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ แบบนี้ อืม ประมาณนี้ นะคะ โอเค ก็เผื่อว่าใครกำลังมองหาแบบว่า เอ่อ ที่เสียบแบบว่าเพิ่มหัวปลั๊กเนี่ย ตัวนี้ก็ น่าสนใจนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ครั้งหน้าค่ะ เวนดี้จะมาทำอะไรอีกเนี่ย ก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรที่เกี่ยวกับ Stabilizer นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์ให้ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Daily Wendy ส่วนวันนี้ บ๊ายบายค่ะ